ครับสวัสดีครับพบกับบ่าวโหลนครับ หลังจากไม่ได้เจอกัน สองเดือนกว่าครับ คือ มันก็ด้วยการทำงานของเขานั่นไหมครับ อันนี้พาเวิร์มามา มาเก็บไอ้นี่ครับ เก็บดอกสละเกสรตัวผู้ครับ นี่ครับ พามาดูเลยครับ นี่คือดอกเกสรตัวผู้ เราจะเก็บไว้ อย่างนี้ครับนี่นี่ครับ อันนี้ผมเคาะแล้วครับ อันนี้ผมเขย่าแล้ว นี่ เอาก็หนังสือพิมพ์เอาหนังสือพิมพ์เก่านะครับ มาลองไว้ไงครับ เราก็เคาะเอา ขออนุญาตครับเมื่อเมื่อเดียวครับจะจะจะเห็นอันนี้ผมเคาะแล้วมันบอกมันมันมันอ่ามัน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 ไม่ร่วงแล้วครับเนี่ย ไม่ร่วงแล้วครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกช่องครับ นี่ครับอีกช่องครับ นี่ นี่เราค่อยๆครับ ค่อยเก็บเปลือกมันออก แล้วก็โน้มลงมาหน่อยครับ เพื่อมันการมันมันจะไม่ร่วงเข้าไปในฝักมันเหมือนเดิมครับ แล้วก็เขย่าครับ เอาเท่าที่ร่วงได้ครับ เพราะเวลาเราจะไปผสมตัวผู้กับตัวเมียมันต้องผสมกันครับ ลูกมันถึงจะดก มันถึงจะติดลูกครับ นี่ เราไปเก็บอย่างเงี้ยไปใส่ตู้เย็นไว้ครับ ห่อดีๆนี่คือเกสรตัวผู้ครับ ที่หลายๆคนถามมา เกสรตัวผู้ดอกสละ มันจะบานอย่างเงี้ยครับ ถึงจะเอาได้แต่ช่วงมันเป็นช่วงครับ มันเป็นจังหวะและเป็นช่วงที่มันมันจะบานอย่างเงี้ย แล้วจะผสมตัวเมียได้ และ คือต้นต้นต้นมันจะสมบูรณ์ แต่ในช่วงหน้าหน้าแล้ง มันจะไม่มันจะไม่บานเหลืองอย่างนี้ครับ มันจะไม่บานเหลืองเงี้ยไอตัวมดไอตัวนี้ นี่นี่นี่ครับ ไอตัวไอ้นี่ละ ไม่เป็นไรครับ นี่ ไม่เป็นไร แล้วก็ห่อไว้เงี้ย แล้วแช่ตู้เย็นเดี๋ยวมันก็ ตายของมันเองครับ ต้องขออภัยด้วยครับมือเดียวมือเดียวครับ นี่ ผมห่อเสร็จแล้วครับ อันนี้ผมก็จะปล่อยอย่างนี้ก่อนครับเพราะว่า เพราะอะไรผมจะไม่ตัด เผื่อมีดอกตัวเมียบาน ผมก็จะตัดตรงนี้ไปใส่เพิ่ม เพราะมันบางบางบางอันมันยังไม่แตกหมดครับ แต่บางอันก็แตกหมดเนี่ยมันร่วงเราเก็บไม่ทันมันจะร่วงเหลืองเงี้ยครับ ถ้าร่วงเหลืองเงี้ยแสดงว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นเมียครับ นี่ครับ นี่คือดอกตัวเมียครับจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย นี่คือดอกผู้ นี่คือดอกตัวเมียครับ ถ้าผสมผสมหน้าฝนนะครับต้องครอบถุงพลาสติกครับถุงพลาสติก อันนี้มันน่าจะไม่ฝนไม่ตก และส่วนมากจะผสมตอนตอนเช้าหรือเย็น กลางวันมันยังไม่ค่อยติดครับ ผมเคยลองแล้ว กลางวันแดดๆนั้นยังไม่ติดช่วงเป็นตอนตอนเช้า หรือไม่ก็ตอนเย็น แล้วนด้วยโอกาสของเราก็สุดแล้วแต่วิสัยครับ <laughs> ว่างตอนไหนก็เอาตอนนั้นนะครับแต่ส่วนมากคือตอนเช้า มันจะบานเต็มที่แล้วมันจะมีไอ้ ละออง ละอองน้ำที่ที่ต้นมันที่ดอกมันครับ พอเราเคาะไอ้เนี่ย เกสรตัวผู้นี่ใส่ครับ สมมุติว่ายังไม่เคาะนะครับ เนี่ยเกสรเห็นไหมปิวปิวยังปิวอยู่ เราก็เคาะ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 ไปอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ส่วนในตัวไอ้ นี่คือจังหวะที่เรา บานพร้อมๆกันครับ ส่วนนั้นก็ต้องเป็นแปรงสีฟันอ่อนๆครับ ลูบอย่างเงี้ย สมมติว่าเป็นเป็นแบบสมมติว่าเป็นแปรงสีฟันนะครับแล้วเราก็ลูบ จุ่มจุ่มไอ้เกสรตัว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 เนี้ยครับตัวผู้เนี้ย ลูบไปเรื่อยๆครับ ตามเนี้ย วันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับฝากฝากวิธีผสมเกสรตัว เกสรดอกสละครับ แบบนี้ได้ได้แน่นอนครับ แต่ให้ต้องตัวตัวเมียต้อง เป็นช่วงเข้าเข้าหน้าฝนครับ จะดีมันจะบานพร้อมกันแล้วตัวผู้ก็บานนั่นคือช่วงต้นไม้ที่สมบูรณ์ที่สุดครับ และจะติดลูก แต่ไม่ใช่ว่าผสมได้ทั้งปีครับมันจะเป็นช่วงมันอยู่ พอดอกตัวเมียสมบูรณ์ ดอกตัวผู้ไม่สมบูรณ์มันก็จะผสมไม่ได้ แต่เราเก็บ มันจะเป็นช่วงเข้าหน้าฝนอะช่วงที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแต่ว่าช่วงที่ ถ้าบ้านถ้าสวนไหนที่ทำอะไร ทำเป็นธุรกิจจริงๆคือเขาเปิดน้ำสปริงเกอร์ต้นต้นมันสมบูรณ์ก็อาจจะผสมได้ทั้งปีได้ครับ แต่อันนี้เราปลูกกินตามบ้านตามเรือนก็เข้าหน้าฝนน่ะดีที่สุดครับ ส่วนของทางใต้ก็คือหน้าฝน พอหน้าฝนสักพักสักเดือนมันจะดอกต้นมันจะสมบูรณ์ อ่า นี่เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับ บางทีบางคนไปผสมแล้วก็ไม่ติดผสมแล้วก็ไม่ติด คือต้นต้นเมียนไม่สมบูรณ์ครับ แล้วบวกกับฤดู ช่วง มันจะไม่เป็นทั้งปีหรอกครับ ครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ พามาดูผสมดอกเกสรเก็บ เก็บเกสรตัวผู้ไว้ ที่เหลือเนี่ยไอเนี่ยเนี่ยเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ ข้ามปีได้ครับไม่มีปัญหาถ้าไม่มี เนี่ย ถ้าไม่มีเกสรตัวเมีย เพราะว่าช่วงมันจะเป็นช่วงของมันอยู่ เก็บตัวเก็บไว้เก็บไว้เยอะๆๆไม่เป็นไรครับไอ้เนี่ยใส่ตู้เย็นไว้ ช่องธรรมดาครับ เพราะบางทีมันก็บานไม่พร้อมกันบานไม่พร้อมกันบ้างอะไรบ้าง แล้วเน้นตัวตัวเมียเป็นหลัก พอตัวเมียบานเราก็ตัวผู้ในตู้เย็นมาตัวผู้ไม่มันไม่บานก็เราเอาตัวผู้ในตู้เย็นมา สำรองแทน พอได้ครับ ครับวันนี้ก็เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง สวัสดีครับ